ในฐานะที่เป็นคนลาวเนาะ ก็ถือว่ารับรู้ว่ามีโครงการแบบนี้ดีๆเกิดขึ้นแบบนี้ ก็ต้องขอขอบใจเนาะ ขอแสดงความขอบใจมายังทางประเทศไทยหลายๆเนาะ ที่ได้ให้ความเอื้อเฟื้อ แล้วก็ให้ความช่วยเหลือเนาะ แก่เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน โดยเฉพาะก็แม่นคนลาว สบายดี สวัสดีครับเนาะทุกๆคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเมืองหลวงเนาะ กลับมาพบกับกู๊ดอีกเช่นเคยเนาะ หลังจากที่กะเป็นเวลาหลายมื้ออยู่พอสมควรเนาะ ที่กู๊ดบ่ได้มาทักทายสบายดีทุกๆคนกันอยู่ในช่องนี้นั่นเองเนาะทุกคนเนาะ โดยที่ผ่านมากู๊ดเองก็มีภารกิจเนาะส่วนตัว ก็อาจจะบ่ได้สะดวกในการมาอัดคลิป หรือว่ามานั่งเว้านั่งจาลมกับทุกๆคนนี่เนาะ แล้วก็ทักทายสบายดีกันเทื่อนี้ก็เป็นจั่งใดแด่เนาะ ในอยู่ทางประเทศไทยเนาะ ดินฟ้าอากาศเป็นจั่งใดกัน ณ ตอนนี้ สภาพอากาศอยู่ทางฝั่งลาวปัจจุบันก็ถือว่าอากาศก็บ่ค่อยที่จะเย็นหลายปานใดเนาะทุกคนเนาะ ก็ถือว่าปกติทั่วไปเนาะ จั่งใดก็ฝากทุกๆคนรักษาสุขภาพกันแด่เด้อเนาะ เอาละ สำหรับในเทื่อนี้นะ กู๊ดเองก็จะมาเล่าอีกตื่มหนึ่งเรื่องความประทับใจ หรือว่าเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ความประทับใจที่เกิดขึ้นระหว่างลาวแล้วก็ไทยนั่นเองนะทุกคนเนาะ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่สร้างความประทับใจ แล้วก็เฮ็ดให้หัวใจพองฟูกันเลยทีเดียวเนาะ หลังจากที่รับรู้ข่าวนี้นะทุกคนเนาะ ซึ่งในเหตุการณ์นี้ก็เป็นการเกิดขึ้นอยู่ในวันที่ 23 นะ 23 มกราคม หรือว่า 23 มังกรเนาะ ที่ผ่านมานั่นเองเนาะทุกคนเนาะ ก็เป็นข่าวที่ดีเลยเนาะ เพราะว่าเป็นข่าวที่หลายๆคนเนาะ มีการลุ้นทั้งประเทศเลยนะทุกคนเนาะ บ่มีแต่เฉพาะฝั่งลาว แล้วก็ฝั่งไทยเนาะทุกคน ถือว่าหลายๆคนมีการลุ้นนำกันเนาะ โดยการเป็นการข่าวที่ฮู้มาก็คือเป็นการส่งเอาตัวเด็กน้อยเนาะ อายุ 7 เดือน โดยเฉพาะก็เป็นคนลาวเฮาเองนะทุกคนเนาะ เพื่อไปผ่าตัดหัวใจอยู่ที่โฮงหมอ หรือว่าโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์อยู่ที่ประเทศไทยนั่นเองนะทุกคนเนาะ ซึ่งภารกิจนี้บอกเลยว่าเป็นหนึ่งในภารกิจที่กู๊ดเองได้เห็นภาพแฟ้มวิดีโอก็รู้สึกแบบประทับใจหลาย แล้วก็รู้สึกว่าทางประเทศไทยเนาะ เพิ่นให้การร่วมมือ แล้วก็ให้ความอำนวยความสะดวกนี่ได้ดีเลยนะทุกคนเนาะ บ่ว่าจะเป็นทางหน่วยงานทุกๆคนเลยที่พร้อมจิตพร้อมใจกัน เพื่อจะให้เด็กน้อยในอายุ 7 เดือนของคนลาวเฮาเนี่ยนะทุกคนเนาะ ให้ไปฮอดมือหมอได้ไวที่สุด แล้วก็ปลอดภัย เพื่อให้ทันได้ช่วยเหลือชีวิตของน้องไว้นั่นเองนะทุกคนเนาะ ซึ่งว่าน้องเองก็มีอาการที่ผิดปกติเนาะ เวลาเกิดมาก็คือว่าโตเขียวเนาะ เมื่อโตเขียวเพิ่นก็ได้มีการเข้าไปวิจัย แล้วก็ฮู้เลยว่าน้องเพิ่นมีพยาธิประจำตัว นั่นก็คือโรคหัวใจนั่นเองเนาะ ฉะนั้นบรรดาแพทย์หมอก็ต้องมีการฟ้าวที่จะนำไปรักษาอยู่ที่ประเทศไทยเนาะ แต่ว่าข่าวๆหรือว่าข้อมูลจะเป็นแบบใด เดี๋ยวกู๊ดจะมาให้ทุกคนได้ฮู้กันนะทุกคนเนาะ ว่าจะมีที่ไปที่มาแบบใด ເຊິ່ງว่าในภารกิจสำคัญของไทยและก็ลาวเนาะ ก็คือเป็นการร่วมมือกันส่งเอาเด็กน้อยเนาะ อายุ 7 เดือน เข้ากันรักษาผ่าตัดหัวใจเนาะ อยู่ในโครงการฮักหัวใจเด็กน้อยข้ามของนั่นเองนะทุกคน หรือว่าข้ามโขงเนาะ โดยเป็นการเดินทางจากทางจังหวัดหนองคายเนาะ มายังโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ระยะทางนี่ก็ถือว่าบ่ได้ไกลๆเลยนะทุกคนเนาะ ก็คืออยู่ที่ระยะ 500 กิโลเมตรเนาะ ได้เป็นการใช้เวลาอยู่ที่ 6 ชั่วโมง โอ้ 6 ชั่วโมงก็ถือว่าจะพอสมควรเนาะ แต่ว่าทางที่ดีอย่างหนึ่งคือที่กูดฮู้อยู่ประเทศไทย โดยเฉพาะว่าแม่นทางคมนาคมนี่ ถนนหนทางนี่บอกเลยว่าก็ถือว่าสะดวกสบายเนาะ บ่ได้มีอุปสรรคต่อการเดินทางทางถนนอย่างแน่นอนนะทุกคนเนาะ ເຊິ່ງເປັນການຮ່วมมือจากหลายฝ่ายเนาะ เป็นการส่งเอาเด็กน้อยให้ถึงมือหมอได้ไวที่สุด แล้วก็ได้อย่างปลอดภัยนี่นะทุกคนเนาะ ในวันที่ 23 มกราคม 2567 หรือว่าวันที่ 23 มังกร 2024 เนาะ โดยมีรถพยาบาลมีการนำเอาเด็กน้อยเป็นเด็กชายเนาะ เพศชายเนาะ อายุวัย 7 เดือนเนาะ เป็นคนสัญชาติลาวเนาะ เป็นคนลาวเนาะ ที่ต้องมีการนำเข้ารักษาผ่าตัดหัวใจแบบเร่งด่วนเนาะ หรือว่าฮีบด่วนเนาะ เดินทางจากทางหนองคาย โดยมีจุดหมายปลายทางส่งไปให้ฮอดมือหมอเนาะ ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทยเนาะ ระยะเวลาในการเดินทางนี่ก็ที่บอกได้เบื้องต้นก็คืออยู่ที่ 500 กิโลเมตรเนาะ ເຊິ່ງເພິ່นมีการเดินทางตั้งแต่เวลา 7 โมงเช้าเนาะ ก็คือ 7 โมง 30 นาทีของวันที่ 23 ເຊິ່งการนำตัวส่งเด็กน้อยในครั้งนี้ถือว่ามีขบวนรถ บ่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ เช่นว่าตำรวจเนาะ ที่ได้อำนวยความสะดวกสบายตลอดเส้นทางเลยเนาะ ก็คือจะมีการขี่รถนำหน้าเพื่อเปิดเส้นทางให้กับรถพยาบาลนำตัวเด็กน้อยให้มีความสะดวกสบาย แต่สิ่งที่เราเห็นก็คือว่าบรรดาพ่อแม่ประชาชนเนาะ ผู้ที่ใช้ถนนอยู่ทางประเทศไทย ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะทุกคนเนาะ จนถึงขนาดให้ว่าได้นำโตเอาเด็กน้อยหั้นฮอดมือของหมอนั้นได้ไว แล้วก็ทันการนั่นเองนะทุกคน แล้วก็ปลอดภัยในที่สุดเนาะ สำหรับในการเดินทางครั้งนี้ถือว่ามีรอบเวลาที่ว่าจะต้องให้ฮอดมือหมอเนาะทุกคนเนาะ ก็คือต้องให้ทันเวลาช่วง 14 นาฬิกานั่นเองนะทุกคนเนาะ ก็คือเนื่องจากว่าเด็กมีภาวะที่โตเขียวเนาะ ต้องได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วนแล้วก็โดยไวเนาะ ระยะระหว่างการเดินทางก็ถือว่าจะมีทีมแพทย์ที่คอยเบิ่งแยงดูแลเป็นอย่างดี และว่าใกล้ชิดเนาะ ในขณะที่ว่าเดินทางนั่นเองเนาะทุกคนเนาะ ເຊິ່งในนั้นก็ยังมีคนตั้งคำถามว่าเป็นหยังคือบ่มีการนำส่งเอาเด็กน้อยคนลาวเฮาเนาะ อายุ 7 เดือนนี่ก็คือขึ้นทางเฮลิคอปเตอร์ไปเลยจั่งซี้เนาะทุกคนเนาะ ก็ได้มีการบอกให้ฮู้ว่าเนาะ ก็เพราะว่าเด็กน้อยมีอาการที่ป่วยเป็นโรคผนังหัวใจรั่วเนาะ อายุค่อนข้างที่จะน้อยเนาะ ฉะนั้นเวลาขึ้นไปอยู่ในสภาพอากาศที่มีความกดดันของทางอากาศ ก็อาจจะเฮ็ดให้เด็กน้อยมีการโตเขียว ซึ่งมันจะบ่ปลอดภัยต่อกับเด็กน้อย ฉะนั้นก็ต้องมีการนำเอา เอามาทางสภา โดยการนำมาทางบกเนาะ ก็คือทางคมนาคมนั่นเองเนาะ สำหรับภารกิจเนาะ ในการส่งตัวไปผ่าตัดที่กรุงเทพเนาะ หากมีการดำเนินสำเร็จเนาะ แพทย์ก็จะมีการประเมินอาการอีกครั้งเนาะ หากว่าปลอดภัยแล้วก็จะมีการนำตัวส่งมาพักฟื้นอยู่ที่โฮงหมอ หรือว่าโรงพยาบาลหนองคายเนาะ จนว่าผู้ป่วยอาการมีความปกติขึ้นเนาะ แล้วก็จะมีการส่งตัวกลับบ้านได้เนาะ สำหรับเด็กชาย 7 เดือนคนนี้เป็นผู้ป่วยที่ระบุอยู่ในโครงการ หรือว่าเป็นหนึ่งในผู้ป่วยที่อยู่ในโครงการฮักหัวใจเด็กน้อยข้ามโขง บอกเลยว่าเนาะ กูดเองก็ในฐานะที่เป็นคนลาวเนาะ ก็ถือว่ารับรู้ว่ามีโครงการแบบนี้ดีๆ เกิดขึ้นแบบนี้ก็ต้องขอขอบใจเนาะ ขอแสดงความขอบใจมายังทางประเทศไทยหลายๆ เนาะ ที่ได้ให้ความเอื้อเฟื้อ แล้วก็ให้ความช่วยเหลือเนาะ แก่เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน โดยเฉพาะก็แม่นคนลาวของพวกเฮานั่นเองเนาะ สำหรับโครงการนี้ไทยได้มีการร่วมออกหน่วยคัดกรองเด็กที่ว่ามีการป่วยเป็นโรคหัวใจเนาะ จากประเทศลาวทั้งหมดอยู่ 92 คนเนาะ โดยเป็นการร่วมมือระหว่างเอกอัครราชทูตไทย แล้วก็ที่อยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์เนาะ กับทางสภากาชาดไทยเนาะ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ และอีกหลายๆ หน่วยงานที่ภายหลังจากนี้จะมีการทยอยส่งผู้ป่วยที่ผ่านการคัดกรองอีก 37 คนเนาะ มาผ่าตัดรักษาที่ประเทศไทยโดยบ่มีค่าใช้จ่ายนั่นเองนะทุกคน โอ้ บอกว่าเป็นสิ่งที่ดีได้ แล้วก็ถือว่าพ่อแม่ผู้ปกครองคนลาวเฮาเนาะ ผู้ที่มีลูกแบบนี้ บอกเลยว่าเป็นสิ่งที่โชคดีหลายเนาะ เป็นสิ่งที่โชคดีหลาย แล้วก็เป็นสิ่งที่เฮ็ดให้ชีวิตของลูก หรือว่าของเด็กน้อยผู้ที่มีอาการ หรือว่ามีเป็นผู้ป่วยแบบนี้นะ จะกลับมามีชีวิตที่ดีปกติขึ้น คือกูดเองก็บ่ฮู้ดอกเนาะว่า คันถ้าว่าเขาเจ้าบ่ได้อยู่ในโครงการดีๆ แบบนี้ จะต้องได้ใช้ค่าใช้จ่ายหลายน้อยขนาดใดเนาะ ในการรักษาลูกเนาะ ก็คือฮู้กันดี บางคนก็อาจจะมาในฐานะครอบครัวที่บ่มี ทุกข์ยากลำบาก ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะยุ่งยากอยู่พอสมควรที่จะช่วยเหลือกันได้นั่นเองนะทุกคนเนาะ แล้วก็ส่วนสำหรับการส่งตัวเด็กน้อยชาวลาวมารับการรักษาผ่าตัดที่ประเทศไทยเนาะ ผู้ป่วยอายุ 7 เดือนผู้นี้หรือว่ารายนี้เนาะ เป็นผู้ป่วยคนที่ 2 เนาะ รายที่ 2 โดยผู้ป่วยรายทำอิดเป็นเด็กน้อยอายุ 10 เดือนเนาะ เข้ารับการผ่าตัดเรียบร้อยแล้วเนาะ ส่วนรายที่ 3 ที่อยู่ระหว่างดำเนินการจัดการครั้งนี้ ถือว่าเป็นผู้ป่วยเป็นเพศหญิงเนาะ อายุ 1 ปี มีภาวะหัวใจผิดปกติแต่กำเนิดเนาะ โดยแพทย์จะทำการประเมินอย่างรายละเอียดก่อนนัดหมายวันผ่าตัดอีกครั้งเนาะ ถือว่านอกจากจะมี ລາຍນີ້ເປັນລາຍທີ 2 ແລ້ວກໍຈະມີລາຍທີ 3 ຕໍ່ໄປ ເພື່ອເປັນການກະກຽມ ແຕ່ວ່າເປັນເພດຍິງເນາະທຸกคนเนาะ ເຮົາມາເບິ່ງກັນວ່າ ນອກຈາກຈະມີທາງໜ່ວຍງານແລ້ວ อยู่ประเทศไทย สิ่งอย่างหนึ่งที่ต้องยกย่องเขาเจ้าเลยก็คือว่า พลังโซเชียลเนาะ มีการส่งกำลังใจให้กับเด็กน้อย 7 เดือนนั่นเองนะทุกคนเนาะ มาเบิ่งกันว่าโซเชียลเนี่ยจะมีอิทธิพล หรือว่าจะมีพลังหลายขนาดใดในการช่วยเหลือเด็กน้อยในครั้งนี้นั่นเองเนาะ ซึ่งว่าปฏิบัติการช่วยเหลือเด็กน้อย 7 เดือนมาเป็นผู้ที่เว้าเถิงหลายอยู่ในโลกโซเชียลออนไลน์ โดยเฉพาะ โดยพบว่าตลอดครึ่งเช้าของเมื่อวานนี้เนาะ ก็คือวันที่ 23 มกราคม 2567 เนาะ ก็จะมีโซเชียลต่างๆ ช่วยกันแชร์เพื่อความร่วมมือผู้ใช้รถใช้ถนน รวมทั้งมีการยกย่องชื่นชมทุกบุคลากรการแพทย์ที่มีการเฮ็ดเวียกอย่างเต็มที่ เต็มความสามารถนั่นเองเนาะทุกคนเนาะ ซึ่งก็จะสามารถแสดงให้เห็นอยู่บ่อนว่าจะมีบางเพจเนาะ จะเป็นเพจตัวอย่างว่าถนนมิตรภาพ ถนนมิตรภาพรถติดบอกด้วยเนาะ เพิ่นก็จะมีการแจ้งลงในเพจบอกว่าพรุ่งนี้วันที่ 23 มกราคม 2567 เนาะ ก็จะมีเคสฉุกเฉินเด็ก 7 เดือน รับจากโรงพยาบาลหนองคายปลายทาง มาที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เพื่อมาเปลี่ยนอวัยวะหัวใจ ใช้เส้นทางกลับเส้นทางเดิม แต่รถต้องใช้ความเร็วเนื่องจากน้องอาการไม่ดีครับ รบกวนหลีกทางให้รถพยาบาลด้วยครับ ซึ่งเนี่ยก็ทุกคนก็เฮาจะเห็นว่ามีการแจ้งลงไปแบบนี้ก็เฮ็ดให้หลายๆ คน โดยเฉพาะผู้ที่ติดตามเพจดังกล่าวเนี่ย ก็ถือว่าได้มีการส่งคอมเมนต์เข้ามา แล้วก็ให้กำลังใจกันอย่างหลวงหลายกันเลยเนาะ บ่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ที่บอกว่าขอให้ปลอดภัยตลอดการเดินทาง แล้วก็ขอให้น้องผ่าตัดอย่างปลอดภัยค่ะ บุญรักษาพระคุ้มครองนะลูกนะ เดินทางปลอดภัยทุกคนจ้าเนาะ ขอให้น้องปลอดภัย การเดินทางเป็นไปอย่างราบรื่นนะคะ ส่งกำลังใจให้ทุกฝ่ายเลยค่ะ หนูขอให้น้องเขาปลอดภัยนะคะลูก ขอให้ทุกคนปลอดภัยค่ะ ขอให้น้องหายเร็วๆ ขอให้น้องปลอดภัยและแข็งแรงไวๆ นะหนู ขอให้น้องปลอดภัยนะครับ ซึ่งอันนี้แหละเป็นคอมเมนต์หนึ่งในคอมเมนต์ของคนไทยเองที่ได้ฮับฮู้ข่าวนี้ แล้วก็เลยว่าได้มีการเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นให้กำลังใจเนาะ ก็แน่นอนอยู่แล้วเนาะ ซึ่งกู๊ดเองก็เป็นคนลาว ก็ถือว่าฮับฮู้ข่าวบัดนี้ก็ประทับใจแล้วก็ปลาบปลื้มใจหลายนะทุกคนเนาะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในคอมเมนต์ของคนไทย แต่เฮาจะมาเบิ่งอีกหนึ่งในคอมเมนต์ของคนลาวเองที่มีต่อกับประเทศไทยเนาะ ว่าเป็นแบบใดกันแด่เนาะ ก็มีคนลาวในบางส่วนก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นบอกว่า ผมเป็นคนลาว ผมเห็นแล้วน้ำตาผมไหล ไม่รู้จะขอบคุณอย่างไรดี อันนี้เป็นคนลาว แต่ว่าเขียนเป็นภาษาไทยเนาะ สำหรับประเทศไทยเนาะ พี่น้องชาวลาวไทยที่มีความฮักความหวังดีต่อกับประเทศลาว คนลาวในฐานะคนลาวคนหนึ่ง สิ่งที่จะตอบแทนได้คือฮักประเทศไทย พี่น้องคนไทยให้หลายๆ เนาะ ขอบคุณนะครับนะ ผมที่เห็นค่ามนุษย์ด้วยกัน ครับผม คนไทยน้ำใจยิ่งใหญ่เสมอครับเนาะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในคอมเมนต์ของคนลาวที่ได้แสดงความคิดเห็นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นั่นเองเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็อีกตื่มหนึ่งคนก็คือว่า ผมคนลาวซาบซึ้งน้ำใจมาก ไม่มีอะไรเทียบเท่าแล้ว ขอบคุณแทนชาวลาว ขอบคุณทุกภาคส่วนครับเนาะ ซึ่งว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นคนลาวที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเนาะ ซึ่งว่าบอกเลยว่ามันเป็นหยังที่แน่นอนเนาะ เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับคนลาวเฮาเองก็เฮาฮู้กันดี โดยเฉพาะอยู่ทางประเทศไทยเนาะ ก็มีหลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็เฮ็ดให้คนลาวประทับใจ โดยเฉพาะก็แม่นบ่เรื่องน้ำใจ การช่วยเหลือเบิ่งแยงซึ่งกันและกันนี้เนาะ บอกเลยว่าคนไทยพร้อมที่จะเข้ามาช่วยเหลือลาวอยู่เสมอ หากว่าลาวพร้อมที่จะให้รับการช่วยเหลือจากคนไทยนั่นเองนะทุกคนเนาะ ก็แน่นอนเนาะทุกคน เมื่อมีข่าวของเด็กน้อย 7 เดือนนี้ออกไปเนี่ย ก็ถือว่าเป็นอีกตื่มหนึ่งสิ่งที่เฮ็ดให้เนาะ มิตรภาพระหว่างลาวไทยนี่ได้เกิดความฮักแพงกันยิ่งๆขึ้นนั่นเองนะทุกคนเนาะ ก็ฮู้กันดีก็มีหลายๆโครงการ หลายๆโครงการที่มาช่วยอยู่ทางลาวก็มีเช่นเดียวกันนะทุกคนเนาะ เอาล่ะ นี่ถือว่าเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ความประทับใจเนาะ ซึ่งกูดเองก็บอกเลยว่าก็บ่มีหยังหลายเนาะ นอกจากที่จะขอกล่าวคำว่าขอบใจ แล้วก็ขอบคุณมายังทุกภาคส่วนของประเทศไทยเนาะ ที่ได้ให้ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แล้วก็ได้การช่วยเหลือเด็กน้อยคนลาวของเฮานั่นเองเนาะ อยู่ในอายุ 7 เดือน เพื่อให้ปลอดภัยจากการเป็นโรคหัวใจเนาะ แต่มีการเข้าไปผ่าตัดอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นั่นเองเนาะทุกคนเนาะ ซึ่งว่าเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่สร้างความประทับใจ แล้วก็ปลาบปลื้มใจเป็นอย่างยิ่งเนาะ ถือว่าท้ายนี้กูดเองก็บ่หยังหลายเนาะ ก็ต้องขอขอบใจทุกคนเนาะ ที่ว่าได้เข้ามาติดตามรับชมคลิปของกูด แล้วก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์กันเข้ามาได้เด้อเนาะ แลกเปลี่ยนคอมเมนต์ แลกเปลี่ยนกันเข้ามาเนาะ มีแสดงความคิดเห็นจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ เพื่อจะเป็นการเฮียนฮู้ซึ่งกันและกันนั่นเองทุกคนเนาะ แล้วก็ไผที่เข้ามารับชมช่องกูดใหม่ๆแบบนี้ก็อย่าลืมที่จะกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่างๆที่ช่องบ่าวเมืองหลวง สำหรับเทื่อนี้กูดเองก็ขอลาไปก่อนเนาะ สบายดี สวัสดีครับ